สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่น คาเงโร่สาย Dragonic Overlord แล้วก็ปะทะกับโกพาลาดินสายกามอนะครับ ใน format G คราวก่อนทำ format V ไป เริ่ม แต่กามออาจจะมาช้าเล็กน้อยเพราะว่ามันอาจจะจั่วไม่ขึ้น รอไล่ขยับผ่าน รอไล่ขยับฉันขอเพิ่มสิบสองแวนปล่อยเจ็ดพันแวนได้เช็คไม่มีทิกเกอร์จะไปเช็คแต่ที่นี่ไปแล้วคอเอเวอร์ลุดคอรูเลนเก้าพันตีการ์ดสิบสี่ตีได้เช็คฮิลทิกเกอร์ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจฮิลโอเวอร์ลอดดาเมจเช็คสแตนทิกเกอร์สแตนดอโอเคจบกามอขึ้นไลท์จากนั้นคออากเวลคาตาบาร์หนึ่งทุกการสามใบบนคอเมอร์ดอนที่เหลือใต้กองสกิลของเมอร์ดอนกูวางเรียผิดตำแหน่งลูกการ์ดโอ้ยเกรดสามอยู่ไหนเนาะสลับตำแหน่งเก้าพันตีปล่อยเก้าพันตีปล่อยได้เช็คไม่มีทิกเกอร์คีพลังเลียสิบสองแวนปล่อยโอเวอร์ลอดเบรกไลท์สแตนแอนด์ดอจากนั้นได้เป็นซาฟิริคันลอร์ดดราก้อนสกิลทำงานเคาน์เตอร์บาร์สองซูเปอร์เรียไลท์โอเวอร์ลอดจากกองการ์ดเดอะรีเบิร์ดจุติปลดปล่อยมังกรมารคอนี่ลงช่องเลีย คอคอนโล กับไฮเฟรมรอสไตล์ จากนั้นลิมิตเบรก ล็อกเรียกการห้าใบ บวกหมื่น ยี่สิบเอ็ดตีแวน ได้เช็ค นี่ฮะเลม เบอร์เซิร์ก ดาเมจเช็ค สแตนดิเกอร์ ส่งพลังให้แวนการ์ด จากนั้น ผลจากลิมิตเบรกทิ้งมือสองใบ ลุกขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดตีอีกรอบ ได้เช็ค ฮิลทิกเกอร์ ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ ส่งพลังให้แวนการ์ด ได้เช็ค ดอทิกเกอร์ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ส่งพลังให้แวนการ์ด ดาเมจเช็ค กาโม สแตนแอนด์ดรอ แล้วเป็นบริโอนดิเบริส กามออยู่บนมือแต่ไม่ใช้เดี๋ยวก่อนจะไล่ แต่อิสกันไปใต้กองการ์ด กูลืมปลดล็อกโทษที จากนั้นไล่เป็นตัวนี้ จากนั้นก็จะบาร์หนึ่งเพื่อของอิสกัน สไตร์นี่ลงมา ชื่ออะไรวะ เอ็กนอส แต่เทคใช้ดีไหม ไม่ใช้ ขยับลงมนุษย์ เก้าพันเตะข้าง ป้องกัน โจมตีแวนการ์ด เจเนเรชั่นการ์ด บักทาร่า มาตัวอะไรดี ถ้าจะกันไว้ก็มีตัวเดียว ชิลบวกสองหมื่น การสำเร็จ สแตนดิกเกอร์ ให้ผลทั้งหมด ตกกับเมอรอน คิติคอลทิกเกอร์ คิติคอลให้ไมลอน พลังให้โรมานุส สิบสี่ตีข้าง ปล่อย อ่ะ ยอมรับแดม ไม่งั้นคงไม่มีแดมเล่น อันนี้กับ G-Zone ผ่าน แล้วก็สไตล์ฟรีตลอดเกม แต้นดอก สไตล์ อะไรสักอย่างที่ต้องติด Overlord ทั้งมือไม่พอ แต่มือเสือกไม่มี Overlord จะใช้ ดี เอ หรือจะใช้ The Purge ก็ไม่มีความหมาย ฮะ ดี เอ ไม่ได้ ใช้ใช้ไป เดี๋ยวนะ มันบอกว่าเมื่อตี โอเค ดี เอ ยังมีโอกาส จากนั้นคอ สกิลคอนโดรีทายทิ้ง เมื่อตีหงายแดมสอง เคาน์เตอร์บาร์หงายที ต้องได้เช็คเจอโอเวอร์ลอดนะนะ สามเอ็ดตี ปล่อย สองได้ บวกห้าพันยัง ยังต้องสแตนก่อน โอเค เจอโอเวอร์ลอดแล้ว คิให้ผลทั้งหมดต่อกับแวนการ์ด เดินไปเช็ค คิพลังแวน สแตนพลังแวน ยืนยี่สิบเอ็ด จากนั้นทิ้งมือสองใบ ทิ้งโอเวอร์ลอดหนึ่ง ทิ้งฮักโคหนึ่ง ลุกขึ้นมา เป็นสามหก อันนี้ตีสองหมื่น สองหมื่นตัดข้าง เท่าไหร่ว่า สามหกโจมตีแวนการ์ด ขอชิวสองหมื่นเป็นอย่างต่ำ ป้องกัน แล้วก็ป้องกัน ตัวนี้บวกอีกห้าพันเป็นยี่สิบเอ็ด ได้เช็คสองครั้ง แล้วก็อันนี้ตี ตีข้างแล้วกัน ปิดไม่ได้ ผ่าน Stand and Draw สไตล์ฟรีดังนั้น เบรกไลท์ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ลูก้าสองใบบนสุด คอแจ็คกี้รับบิดกับอันจากัน สกิลของอาจากัน เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง โซบาร์หนึ่ง ลูก้าสามใบบนสุด โอ้โห อับปีจริงๆ คอ Improve Falcon กับแกนสล็อต จากนั้นสไตล์ฟรี สไตล์เป็นกุ้งกิ้ง จากนั้นหลังขายอยู่ไหนหงาย บวกหนึ่งได้บวกสองหมื่นห้า สลับ สลับ ปิดได้ไหมไม่รู้ สิบเอ็ด ตีข้าง จอมปล่อย กาดดีกว่า ปล่อยนั่นแหละ ไม่เอาขอตีด้วยข้างนี้ดีกว่า ตีด้วยข้างนี้ตัดข้าง แคนเซลเรารับทิก ยี่สิบหก บวกยี่สิบห้า ห้าเจ็ด โจมตีแวนการ์ด เจเนเรชั่นการ์ด บายฮิลในดอกสองใบ บายฮิล เป็นตัว Defeat Fair Dragon แล้วก็หงายแดม จากนั้นเคาน์เตอร์บาร์ต่อ เก็บ เก็บ เข้าใต้กอง รีไทายพลังทั้งหมด พลังหายไปหมื่นห้าคือ พลังหายไปสองหมื่นหนึ่งกลายเป็นสามหก สามหก ชนสองหก การเพิ่ม สี่หก สองได้เข้า สองได้เข้ามา Perfect Guard แกนสล็อตเซริต Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับแอนสล็อตเซริต นั่นไง ไม่เจอทิกจริงด้วย เออ เดี๋ยวกูลืมเทคไอ้นั่นไปเลยนี่หว่า เทคของไอ้นั่น เอ่อ ไอตัวคอนโล ลืมสนิทเลยมึง ต้องได้หงายแดม สิบหกตีแวน กราบ จากนั้นจบเทิร์น สกิลของกามอเก็บเรียสองใบ จั่วหนึ่ง Stand and Draw ทิ้ง The Gate สไตล์เป็น The Purge ไม่มีอะไรให้หงาย โชว์เอเวอเรสต์ มีในดอกกี่ใบ มีใบเดียวก็สองใบ งั้นก็ขอเจ้านี่ เก็บ เก็บ ไปใต้กองการ์ด แล้วสลับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ จั่วได้ฮิวสุดยอดจริงๆ สิบเก้า ป้องกัน สามเอ็ดซีแวน ห้าได เพอร์เฟกการ์ด ทิ้งแกนสล็อตเซริต ควินเทตได เกรดสาม พี จี ไม่มีหาอะไรเลย ทิกเกอร์ไม่ออกสักใบ เทคนี่บวกห้าพันเมื่อโอเวอร์ลอดเกรดสี่ตี สิบแปด ยี่สิบสาม ป้องกัน ป้องกัน ผ่านเทิร์น แซนดอ สไตล์ฟรี เป็นกามอ อัศวินทองคำแห่งเขี้ยวที่สองประกาย เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งด้วยสกิล ลูก้าสามใบบนสุด คอดันเชียนกับบูโน่บวกเจ็ดพันกับสามพัน แล้วก็ คอกามอเอ็กเซล คอบาดันเชียน คอเปดิอุส เจ็ดพัน เจ็ดพัน สามพัน ปั๊มพลังเล็กน้อย บาย พี จี เตะกามอไปใต้กองการ์ด ลูก้าสามใบบน คอเปนิอุส แล้วก็สองตัวนี้บวกสองพันกับสามพัน แล้วก็เก็บทิก เก็บสแตน เพราะฝั่งตรงข้ามมีห้าดำแล้ว ไปใต้กองการ์ด ดูการ์ด โอ้โห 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 เจอเผ่ามนุษย์สามตัวกับไฮบริดสามตัว โอเคแวนกามองไม่ได้บวกคี บวกให้สามตัวนี้ สี่หกสี่พัน ยี่สิบสาม สี่ สิบเอ็ด โจมตีแวนการ์ด เจเนเรชั่นการ์ด เดี๋ยวสแตนมาไม่เอา กิฟฟิน บาร์ส ทายไปดิโอทิ้ง สี่หมื่นสี่ โจมตีแวนการ์ด เพอร์เฟกการ์ด ทิ้งมือหนึ่ง มีอีกใบในดอกไหม จะได้ทิ้งและจั่ว ไม่มี ซวยจริงๆ และมือมึงมีสามสองใบกับเซฟกับชิลหมื่น มึงจะพอได้ยังไง ได้เช็ค ฮิลทิกเกอร์ ฟื้นฟูดาเมจ ส่งพลังให้เบนิอุส เมื่อตีฮิตได้หนึ่งหนึ่งแดม ใจที่สาม Perfect Guard ไม่ อันนี้บวกอีกสามพัน ยี่สิบเก้า สามสี่ ตีฮิตหงายหนึ่ง dam damage check The Great ตัวแตก skill หงายหนึ่ง dam ผ่าน turn เก็บ rear สองใบ แล้วก็จั่วหนึ่ง โอเค จบเกมฝั่งตรงข้ามมีหก dam โอเค ก็จบแล้วนะครับ ใครหลงเข้ามาดูก็กด sub กดไลค์ของหน่อยนะครับ เรื่อง deck เกนเกรียนเนี่ยบอกกู deck ภาค G ที่ไหนมันจะใส่ limit break เนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ถ้ามีโอกาสได้ format G อีก